สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับเราต้องวิเคราะห์ประโยคต่างๆอย่างละเอียดของ ท่านทูตไทยประจำ สหประชาชาติ ในการที่ได้ออกข่าว จดหมายแถลงในที่ประชุมของ ยู เอ็น เอส ซี หรือคณะมนตรี ความมั่นคงสหประชาชาติเวลาตีสองของบ้านเรา เป็นถ้อยแถลงที่ค่อนข้างจะตรงประเด็นและ เจาะเข้าไปถึง เรื่องราวที่ ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาเราก่อน ท่านทูตเชิดชายชัยไวยวิทย์ เอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรของประเทศไทยประจำสหประชาชาติ ซึ่ง ค่อนข้างจะยาวแต่ก็ได้เนื้อหา ซึ่ง ชัดเจนนะครับว่าต้องการบอกกล่าวกับที่ประชุมสมาชิก ยู เอ็น เอส ซี มี สิบห้า ประเทศ ที่เป็นสมาชิกถาวรมี ห้า ประเทศยักษ์ใหญ่ ก็คือสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสจีนและรัสเซีย ถ้าไม่มีเรื่องที่ต้องลงมติก็คงไม่เป็นไรรับฟังกันเฉยๆแต่ถ้ามีเรื่องที่ต้องลงมตินั้นเนี่ยกลายเป็นว่า ยักษ์ใหญ่ห้าประเทศไม่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งขอยกมือวีโต้ คือไม่รับรองไม่เห็นด้วย มตินั้นก็ตกไป ฉะนั้นสำคัญมากว่าห้าประเทศยักษ์นี้ จะมองประเด็นปัญหาไทยกัมพูชาอย่างไร ก็พอจะเห็นว่าจีนกับรัสเซียนั้นจะเป็น ตัวละครที่สำคัญเพราะว่าอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสฝรั่งเศสนี้ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าทางกัมพูชาไปล็อบบี้หาเสียงเอาไว้พอสมควร ดังนั้นถ้าหากไม่มี การ พูดจาเกี่ยวกับเรื่องโหวตกันก็ไม่เห็นความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น แต่แถลงการณ์ที่สำคัญของไทยเราเพราะว่าต้องบันทึกเอาไว้กลายเป็นประวัติศาสตร์ฉากหนึ่งทีเดียวครับ ท่านทูตเชิดชายเน้นเน้นประเด็นเรื่องนี้เลย การโจมตีของกัมพูชาต่อพลเรือน ถือเป็นอาชญากรรมสงครามกันเลยทีเดียว นะ พูดถึงหลายๆประเด็นแต่ว่าใช้คำว่า indiscriminate คือว่าไม่คือเลือกปฏิบัติหมายความว่าทุ่มถล่มไปยังเป้าหมายที่เป็นพลเรือนโดยไม่สนใจใยดีว่านี่เป็นการผิด กฎกติกาสากล นี่เป็นเรื่องของการที่ใช้อาวุธทำลายล้างชีวิตของประชาชนทั่วไป ดังนั้นประเด็นนี้จึงต้องเป็นประเด็นที่สำคัญ โดยเพราะว่า มีการ ถล่มลงไป ในโรงพยาบาล โดยที่ หนึ่งในประโยคที่ท่านทูตเชิดชัยพูดถึงคือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม แปดโมงครึ่ง กองกำลังกัมพูชาเปิดฉากยิงปืนใหญ่หนักเข้าใส่ฐานทัพไทยที่ตำบลตาโมก สุรินทร์ หลังจากนั้นไม่นานกองกำลังกัมพูชาก็เปิดฉากโจมตีพลเรือนอย่างไม่เลือกหน้า อย่างไม่เลือกหน้า indiscriminate โจมตีพลเรือน civilian targets indiscriminate ในพื้นที่ชายแดนไทย สี่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี เป็นการกระทำที่เลือกปฏิบัติผิดกฎหมายไร้มนุษยธรรม ท่านทูตบอกว่าผมขอเน้นคำว่าการเลือกปฏิบัติ การโจมตีด้วยอาวุธทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงและความทุกข์ทรมานต่อพลเรือน มีพลเรือนสี่รายเสียชีวิตอีกสี่รายได้รับบาดเจ็บสาหัส โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนรวมถึงโรงพยาบาลและโรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ข้อมูลวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาในช่วงที่โจมตีมีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ราย บาดเจ็บ สิบสาม ราย อยู่ในภาวะวิกฤต ขออนุญาตท่านทูตบอกขออนุญาตให้ผมย้ำซ้ำคำว่าอย่ามองข้ามไป Don't look away แล้วก็มีการเอาภาพผู้บาดเจ็บพลเรือนขึ้น อย่ามองข้ามไป เมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วโรงพยาบาลสถานีบริการน้ำมันและพลเรือนถูกโจมตีครอบครัวหนึ่งซึ่งไปซื้อของชำ เป็นร้าน สะดวกซื้อเนี่ยแหละไปซื้อของชำ ได้เข้าไปอยู่ในร้านขายของชำแห่งนี้แม่และลูกสามคนไม่เคยออกมาอีกเลย อย่ามองข้ามไป Don't look away ผู้คน กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนต้องอพยพออกจากบ้านตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่า ในคำประกาศของ ท่านทูต เชิดชัยนั้นพยายามจะเน้นตรงนี้ บอกเลยว่า Yesterday, July twenty-fourth at eight twenty A M, Cambodian troops with heavy artillery opened fire into a Thai military outpost in Ta Muen Thom, Surin province. Shortly after, Cambodian troops launched indiscriminate, indiscriminate attacks on Thai territory across four provinces, Surin, Sisaket, บุรีรัมย์ and อุบลราชธานี ท่านทูตบอกว่า this act of aggression คำว่า aggression คือรุกราน This act of aggression unlawful and discriminate ทั้งละเมิดกฎหมาย unlawful and discriminate คือไม่เลือกหน้า And let me stress the word ขอย้ำคำว่า indiscriminate. Armed attacks have caused serious harm and sufferings to innocent civilians. Four children were killed and four others were severely injured. Civilian infrastructure, including a hospital and a school, also sustained significant damage. As of July twenty-fifth at nine A M in the morning, the attacks resulted in fourteen deaths and forty-six injuries, thirteen of which are in critical conditions. Allow me to repeat the word don't look away คำนี้ครับ อย่ามองข้ามไป Don't look away อย่าหมายความว่าเตือนทุกท่านที่เข้าประชุมประชาคมโลกอย่า look away อย่าเห็นแล้วมองผ่านไป แล้วไม่สนใจ เพราะมันคือหัวใจของปัญหาที่เจออยู่ เพราะมันคือการก่ออาชญากรรมสงคราม ฉะนั้นคำว่า don't look away ดูเหมือนจะเป็นศัพท์ keywords คำสำคัญที่ท่านทูตเชิดชายใช้ในการตอกย้ำถึงปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้ ความยาวนี้ยังมีรายละเอียดหลายอย่างที่ปัญญาและประดิษฐ์ไปอ่านแล้วจะสรุปให้เราฟังครับว่าคำปราศัยนี้ท่านทูตเชิดชายเน้นอะไร ตอกย้ำอะไร และต้องการขีดเส้นใต้ประเด็นไหนบ้างครับ ปัญญาและประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเอ่อถ้อยแถลงของเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ
เป็นการไปสรุป เนื้อหาจริงๆ ครับ
คุณเชิดชายชัยไวยวิทย์ที่ไปพูดในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง หรือ ยู เอ็น เอส ซี เมื่อ ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกแปด
ใช่ค่ะ เป็นการนำเสนอจุดยืนของไทยเรื่องความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชานะคะ เรียกว่าเป็นการตอบโต้ในเวทีระดับโลกเลย
ครับ
อืม
ซึ่งการประชุม ยู เอ็น เอส ซี ตอนนั้น หัวข้อก็ตรงประเด็นเลยใช่ไหมครับ
ตรงมากค่ะ หัวข้อคือ ภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ พอดีเป๊ะ ถ้อยแถลงนี้ก็เลยเป็นการตอบโต้เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น แล้วก็ชี้แจงจุดยืน ข้อกล่าวอ้างต่างๆ ของไทย
โอเคครับ งั้นเราเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า ประเด็นที่ทางทูตไทยกล่าวหาทางกัมพูชาที่เป็นเหมือน
อื ม ครับ
สวัสดีครับ วันนี้
อ้างต่างๆของไทย
โอเคครับ งั้นเราเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า ประเด็นที่ทางทูตไทยกล่าวหาทางกัมพูชา ที่เป็นเหมือนเอ่อหัวใจหลักของแถลงการนี้มีอะไรบ้างครับ
จุดที่เข้มข้นที่สุดเลยนะคะ คือการใช้คำว่ารุกรานที่ไม่มีตันเยอะอยู่ค่ะ อันนี้คือแรงมาก บอกว่ากระทบทั้งอธิปไตย บูรณภาพดินแดน แล้วก็ที่สำคัญคือชีวิตพลเมืองไทย
การโจมตีพลเรือน
รัม สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี คือไทยมองว่ามันผิดกฎหมาย ผิดหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง
มีการยกกฎหมายระหว่างประเทศมาสนับสนุนด้วยไหมครับ
มีค่ะ อันนี้สำคัญมาก มีอ้างถึงอนุสัญญาเจนีวา มาตรา สิบเก้า ฉบับที่ หนึ่ง กับมาตรา สิบแปด ฉบับที่ สี่ ที่คุ้มครองพลเรือน สถานพยาบาล แล้วก็ยังชี้ด้วยว่าการกระทำแบบนี้มันละเมิดกฎบัตร UN มาตรา สอง วรรคสี่
อ๋อ ที่ว่าห้ามใช้กำลังข่มขู่รัฐอื่น
ใช่เลยค่ะ การยกมาตรานี้ในเวที UN นี่ถือว่าเป็นการกล่าวหาที่ซีเรียสมาก ๆ
แล้วเรื่องความสูญเสียล่ะครับ มีการให้รายละเอียดไว้แค่ไหน
ตามแถลงการวันนั้นเลยนะคะ คือ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สิบสี่ ราย บาดเจ็บสาหัสอีก สิบสาม ราย ส่วนผู้อพยพนี่เอ่อแสนสามหมื่นกว่าคนค่ะ
โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็ยังมีความเสียหายต่อทรัพย์สิน โรงพยาบาล โรงเรียน มีเคสที่น่าสลดใจที่ยกมาคือครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตทั้งหมดในร้านขายของชำด้วยค่ะ
นอกจากเหตุการณ์ปะทะรุนแรงวันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว เหมือนจะมีเรื่องก่อนหน้านั้นด้วย เกี่ยวกับกับระเบิดใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีการพูดถึงเหตุการณ์เดือนกรกฎาก่อนหน้านั้น ที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดสองครั้งในฝั่งไทยเลยนะคะทำให้บาดเจ็บสาหัส ทุพพลภาพถาวรไปเลย
แล้วไทยกล่าวหาว่ายังไงครับเรื่องนี้
ก็กล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นคนวางระเบิดในพื้นที่ที่เคยประกาศว่าปลอดระเบิดแล้ว ซึ่งมันผิดอนุสัญญาออตตาวา เพราะว่าเอ่อไทยเนี่ยทำลายทุ่นระเบิดในส่วนของตัวเองหมดไปแล้วตั้งแต่ปี หกสอง แต่ทางกัมพูชาเองตามรายงานของเขาก็ยังคงมีอยู่
อืม คือชี้ว่ามีการกระทำที่เป็นภัยคุกคามมาก่อนแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ เป็นการให้ภาพว่ามันมีความต่อเนื่อง
เข้าใจครับ ทีนี้พอไทยถูกกล่าวหาว่ารุกรานกลับบ้างเนี่ย ในแถลงการเราชี้แจงเหตุผลในการตอบโต้ของเราว่ายังไงครับ
จุดยืนหลักเลยคือไทยจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองค่ะ
อืม
ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตร UN คือถูกบังคับให้ต้องทำ แต่ก็ย้ำนะคะว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยจำกัดขอบเขตและได้สัดส่วน
หมายถึง
หมายถึงว่ามุ่งเป้าไปที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้น แล้วก็พยายามอย่างที่สุดที่จะเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือน แล้วก็ยังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้พยายามใช้ช่องทางการทูตแล้วนะ อย่าง เจ บี ซี หรือคณะกรรมาธิการร่วมชายแดนที่คุยกันเมื่อ สิบสี่ มิถุนา แต่ไทยมองว่าเอ่อความพยายามนั้นถูกกัมพูชาบ่อนทำลายไป
มีประเด็นเรื่องการปฏิเสธข้อกล่าวหาของกัมพูชาด้วย โดยเฉพาะที่ดังๆ คือเรื่องปราสาทพระวิหาร อันนี้ทูตไทยว่ายังไงครับ
เออปฏิเสธชัดเจนเลยค่ะ ยืนยันว่าจุดที่สู้รบกันหลักๆ คือแถวภูมะเขือ ซึ่งมันอยู่ห่างจากตัวปราสาทไปประมาณ สอง กิโลเมตรเลยนะ
ก็คือไม่น่าจะยิงไปถึงหรือสร้างความเสียหายได้
ใช่ค่ะ ตามที่แถลงคือไม่น่าจะสร้างความเสียหายได้ แล้วก็ระบุเลยว่าข้อกล่าวหาเรื่องนี้เป็นข้อมูลเท็จหรือ disinformation ที่กัมพูชาสร้างขึ้นมา
แล้วเรื่องระเบิดพวงล่ะครับ อันนี้เป็นประเด็นเหมือนกัน
ค่ะ เรื่อง cluster munitions ทางไทยยอมรับนะคะว่ามีการใช้จริง แต่ยืนยันว่าใช้กับเป้าหมายทางทหารที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น
อือหือ
ค่ะ โดยอ้างว่าปฏิบัติภายใต้หลักการจำแนกเป้าหมาย ความได้สัดส่วน แล้วก็ความจำเป็นทางการทหารตามกฎหมายระหว่างประเทศเลย
ครับผม สุดท้ายแล้วข้อเรียกร้องของไทยต่อ ยู เอ็น เอส ซี มีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะคะ คือ หนึ่ง เรียกร้องให้กัมพูชา ยุติความเป็นปรปักษ์และการกระทำที่เป็นการรุกรานทั้งหมดทันที
หยุดยิงหยุดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ สอง เรียกร้องให้กัมพูชากลับมาสู่การเจรจาด้วยความสุจริต แล้วก็ย้ำจุดยืนไทยเรื่องไม่แทรกแซงเคารพอธิปไตย แก้ปัญหาด้วยสันติวิธี
สรุปก็คือถ้อยแถลงนี้เป็นการวาดภาพประเทศไทยในฐานะผู้ถูกกระทำ ถูกรุกรานก่อน เลยจำเป็นต้องป้องกันตัวภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และก็พร้อมจะปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆ และเรียกร้องให้หยุดความรุนแรงกลับมาคุยกัน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการแสดงจุดยืนที่เอ่อค่อนข้างแข็งขันและชัดเจนมากๆในเวทีระดับโลก
ก็น่าสนใจนะครับว่าท่าทีที่แข็งกร้าวและข้อกล่าวหาที่ชัดเจนแบบนี้ในเวทีใหญ่อย่างสหประชาชาติ จะนำไปสู่การตอบสนองทางการทูต หรืออาจจะมีการดำเนินการระหว่างประเทศอะไรตามมาอีกหรือเปล่า แล้วเรื่องเล่าของสองฝ่ายที่มันต่างกันขนาดนี้ มันจะส่งผลต่อการลดความตึงเครียดจริงๆในพื้นที่ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อืม อืมใช่เลยครับและนี่แหละคือสถานการณ์ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทูต การทูต ต้องนำการทหาร การทูตจะเป็นจุดที่จะตัดสินว่าจะเรื่องนี้จะจบอย่างไร เพราะว่า เรื่องนี้บทบาทหน้าที่ของ กระทรวงต่างประเทศสำคัญไม่น้อยไปกว่าทางด้าน กระทรวงกลาโหม เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เราจะเห็น ว่า กระทรวง กลาโหมนั้นหรือกองทัพนั้นนำอยู่เนื่องจากอยู่ในภาวะชุลมุน ชุลมุนชุลเก ซึ่งสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายพอสมควร สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เราจำเป็นต้องดูครับว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นหรือไม่ มีข้อสรุปจากอาจารย์ประวิน อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เนี่ยได้อ่าน คำแถลงของฝ่ายไทยเหล่านี้แหละ บอกว่า เท้าความไป บอกว่าเอกอัครราชทูตกัมพูชาเนี่ยในที่ประชุม ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยได้เริ่มกล่าวกล่าวหากองทัพไทยเป็นฝ่ายรุกราน โดยไม่มีการยั่วยุและก็เป็นอันตราย เป็นการละเมิดอธิปไตยกัมพูชาและเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคง ดำเนินการทันทีให้ไทยหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข มีการตะโกนขอให้หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่าเดิม กัมพูชาอ้าง ว่ากองทัพไทยเปิดฉากโจมตีอย่างจงใจ มีการวางแผนล่วงหน้า เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมุ่งเป้าไปหลายจุดในเขตแดนที่กัมพูชารับรอง รวมไปถึงพื้นที่ ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมใกล้กับปราสาทเขาพระวิหาร ทางกัมพูชาอ้างว่ามันที่เกิดเหตุก็คือปราสาทตาเมือนทมและปราสาทตาควาย กัมพูชาอ้างว่าการโจมตีเหล่านี้เป็นการกระทำที่ก้าวร้าวโจ่งแจ้งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อภูมิภาค และยังกล่าวหาว่าไทยมีเจตนาเตรียมพร้อมทำสงคราม อ้างถึงแผนจักรพงศ์ภูวนาถที่เคยใช้ กับกัมพูชาหรือรุกรานกัมพูชาเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสี่ แล้วก็อ้างว่าไทยส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก รถถังปืนใหญ่เข้าพื้นที่ ประกาศกฎอัยการศึกหลายจังหวัดชายแดนเป็นการกระทำที่ทางกัมพูชาอ้างว่า ไม่ใช่ป้องกันตนเองอย่างที่ไทยอ้าง แล้วก็ยังอ้างด้วยนะครับว่ากัมพูชาอ้างว่าทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก ตกลงใกล้เจดีย์พระสงฆ์เสียชีวิตหนึ่งรูปมีการทิ้งระเบิดสี่ครั้งในพื้นที่ปราสาทตาควายและเจดีย์แก้วสีขอนคีรีสวร ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากต่อมรดกโลกกัมพูชามีทหารเสียชีวิตห้านายบาดเจ็บยี่สิบเอ็ดนาย พลเรือนเสียชีวิตแปดรายบาดเจ็บห้าสิบรายนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นตัวเลขทางการ ทางทูตกัมพูชาเป็นคนเปิดเผยใน ยู เอ็น เอส ซี ทหารเสียชีวิตห้าบาดเจ็บยี่สิบเอ็ดพลเรือนเสียชีวิตแปดบาดเจ็บห้าสิบรวมถึงพลเรือนกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนต้องอพยพ กัมพูชาประณามการรุกรานทางทหารของไทยว่าเป็นการละเมิดกฎบัตร ยู เอ็น และอาเซียนอย่างร้ายแรงยืนยันว่าทหารกัมพูชาทำไปเพื่อป้องกันตนเองนี่ก็ จะใช้คำว่าป้องกันตนเองทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก และกัมพูชาก็ กล่าวหาอ้างว่า นี่ไม่ใช่เหตุการณ์โดดเดี่ยวแต่เป็นรูปแบบของการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องจงใจ กล่าวหาไทยใช้แผนที่ฝ่ายเดียวไม่เคารพ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ปิดด่านชายแดนฝ่ายเดียวพยายามผนวกดินแดนกัมพูชา ว่าหาว่าไทยต้องการไปผนวกดินแดนกัมพูชาซึ่งรวมถึง การโจมตี ยี่สิบแปด พฤษภาที่กัมพูชาอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายยิงก่อนทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต กัมพูชายืนยันว่าตนเองเป็นชาติที่รักสันติไม่ต้องการสงคราม และให้ความสำคัญสูงสุดกับการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี กัมพูชาอ้างว่าการเจรจาทวิภาคีล้มเหลวเพราะไทยยืนยันใช้แผนที่ฝ่ายเดียว กัมพูชาจึงแจ้งความจำนงที่จะนำเรื่องนี้ ที่พิพาทสี่พื้นที่ชายแดนตามเมืองทม ตาม <coughs> ควาย ตามูทมแล้วก็มมเบยไปที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ตัดสินและประกาศยอมรับนี่ แล้วก็แน่นอนฝ่ายไทยเราก็ยืนยันนะครับว่าฝ่ายกัมพูชา จงใจที่ใช้คำว่า indiscriminate คือถล่มพลเรือนเราเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และนี่คือ สิ่งที่หลายฝ่าย หลายฝ่ายกำลังมองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่นั่น ในการวิเคราะห์ของอาจารย์ประวินเนี่ยบอกว่า ข้อเสียความท้าทายที่ไทยต้องเจอจากคำแถลงนี้คือถูกวางบทบาทเป็นผู้รุกรานเต็มตัว กัมพูชาใช้คำพูดที่หนักแน่นโจมตีไทยอย่างเต็มที่ว่าเป็นฝ่ายรุกรานโดยไม่ยั่วยุวางแผนล่วงหน้าสองประเด็นไทยปฏิเสธหยุดยิงที่สร้างความเสียหายร้ายแรงข้ออ้างที่ว่ามาเลเซียเป็นคนกลางเสนอหยุดยิงแต่ไทยตกลงแล้วเปลี่ยนใจปฏิเสธภายหลังเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กัมพูชาใช้โจมตีไทยอย่างมีน้ำหนัก ซึ่งทางไทยก็ตอบโต้ว่า ไทยก็พร้อมจะหยุดยิงแต่ว่าไม่ เชื่อในความจริงใจของกัมพูชา แล้วก็อาจารย์ประวินก็บอกการโจมตีเป้าหมายทางวัฒนธรรมและพลเรือนการกล่าวหาไทยใช้ เอฟ สิบหก โจมตีเจดีย์และพื้นที่มรดก รวมถึงรายงานยอดพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก สร้างความกังวลในระดับนานาชาติอย่างมากและทำให้การอ้างสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองของไทย ดูเบาลง และก็อีกสองสามข้อ อีกข้อหนึ่งบอกว่าการผูกโยงกับการรุกรานในอดีตนี่เป็นประเด็นที่ทางกัมพูชาจะเน้นในอดีตและก็ข้อห้าที่อาจารย์ประวินมองว่าอาจจะเป็นจุดท้าทายของไทยขอให้ ไอ ซี เจ ตัดสินพื้นที่พิพาทการที่กัมพูชาขอให้ ยู เอ็น เอส ซี สนับสนุน การนำพื้นที่พิพาทสี่แห่งไปให้ ไอ ซี เจ ตัดสิน และประกาศยอมรับการตัดสินล่วงหน้า ซึ่งอาจารย์ประวินมองว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับกัมพูชาในการแก้ไขปัญหา อาจารย์ประวินมองว่าข้อได้เปรียบของไทย และโอกาส ของไทยมีหนึ่งโอกาสในการหักล้างข้อมูล หากไทยมีหลักฐานที่หนักแน่นมากพอในการพิสูจน์ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน โต้แย้งเรื่องการโจมตีเป้าหมายทางวัฒนธรรมของไทยเช่นภาพถ่ายความเสียหายที่ไม่ได้เกิดจากไทยหรือหลักฐานการยิงจากกัมพูชาเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหักล้าง คำกล่าวอ้างว่าไทยปฏิเสธการหยุดยิงได้จะสามารถกอบกู้สถานการณ์และสร้างความน่าเชื่อถือกลับคืนมาให้กับฝ่ายไทยได้มาก สองอาจารย์ประวินบอกการนำเสนอภาพรวมที่กว้างกว่าไทยสามารถนำเสนอว่าความขัดแย้งไม่ได้มีแค่พื้นที่วัดแต่มีเรื่องการวางกับระเบิดใหม่ในเขตไทยซึ่งเป็นปัญหาร้ายแรงและกัมพูชาละเมิดอนุสัญญา ออตตาวา สามอาจารย์ประวินบอกว่าจุดแข็งหรือว่า ข้อได้เปรียบของไทยคือการยืนยันกลไกทวิภาคี ไทยสามารถยืนยันความพยายามในการเจรจาผ่าน เจ บี ซี ที่มีมามาก่อนหน้านี้และเน้นว่าไทยต้องแก้ปัญหาอย่าทางช่องทางทวิภาคีที่มีอยู่แล้ว อาจารย์ประวินบอกสรุปคำแถลงกัมพูชาดุดันมีรายละเอียดวางกลยุทธ์มาอย่างดีเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตนเอง บีบให้ไทยอยู่ในฐานะผู้ร้ายในสายตานานาชาติ ประเด็นที่ไทยถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธการหยุดยิงเป็นสิ่งที่ไทยต้องเร่งชี้แจงและหักล้างให้ชัดเจนที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกกดดันอย่างหนักในเวทีระหว่างประเทศต่อไปนี่คือในฐานะนักวิชาการคนหนึ่งซึ่งแน่นอนการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อนนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้วครับ และก็ต้องเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายต้อง ร่วมกันเพราะกระทรวงต่างประเทศการทำงานเราก็ไม่ค่อยแน่ใจครับว่าณจุดนี้ แกนนำสำคัญฝ่าย รัฐมนตรีต่างประเทศกับทีมงานทั้งหมดของไทยเราตอนนี้แล้วก็การทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงการทำงานกับ สภาความมั่นคงแห่งชาติของเรานั่นมีอะไรเนี่ยที่มันยังขาดแคลนอยู่และมีอะไรที่ยังขาดความเป็นเอกภาพขาดการบูรณาการซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับถ้าเราต้องการที่จะทำให้เกิดภาพ ของความจริงจังกันจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้น การทูตเป็นเรื่องใหญ่ ท้ายที่สุด สงครามนี้จะยุติลงได้ ไม่ใช่การสู้รบ มันต้องมาจบที่การทูตและการเจรจาฉะนั้นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับทางด้านการทูตและการเมืองของไทยเนี่ยจึงเป็นเรื่องใหญ่มากสำคัญมาก มันจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเกาะติดและก็ติดตามกัน พลาดสายตาไม่ได้จริงๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วครับหนึ่งล้านห้าแสนคน ผู้ที่ติดตาม subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ หนึ่งจุดห้า ล้านวันนี้ตั้งเป้า สอง ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่าน